ท่านผู้ชมครับทางวิทยาลัยเทคนิคตราดมีการจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศลเพื่อการศึกษาครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนายณัฐพงษ์สงวนจิตเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศลเพื่อการศึกษาโดยมีท่านพระบุรเขตธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดตราดมหานิกายเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีนายวิเชียรทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคตราดตลอดจนคณะครูอาจารย์และนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคตราดเข้าร่วมในพิธีครับ ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคตราดบอกว่าพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศลเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อปรับปรุงอาคารเรียน เทคอนกรีตลานกีฬาอเนกประสงค์แล้วก็ทางเดินที่มีหลังคาคลุมปรับปรุงห้องประชุมของทางวิทยาลัยเทคนิคตราดรวมถึงนำมาพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับเยาวชนของจังหวัดตราด โดยปรากฏว่ายอดสมทบ ร่วมบุญผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้มีจำนวนเงินกว่า 700,000 บาทครับ
ทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกูลทองอาราม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีได้นำคณะผู้บริหารคณาจารย์และนักศึกษาร่วมงานวันราชภัฏโดยพิธีประกอบด้วยการถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวการจุดเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ กล่าวถวายราชสดุดีและร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ทั้งนี้ครับงาน 14 กุมภาพันธ์วันราชภัฏเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานนามราชภัฏซึ่งแปลว่าคนของพระราชาให้แก่วิทยาลัยครูทั่วประเทศอีกทั้งทรงโปรดเกล้าให้ยกฐานะวิทยาลัยครูเป็นสถาบันราชภัฏและพระราชทานพระราชลัญญขออภัยครับและพระราชทานพระราชลัญจกรประจำพระองค์ให้เป็นตราสัญลักษณ์ประจำสถาบันกระทั่งได้รับการยกฐานะให้เป็นมหาวิทยาลัยเมื่อปี 2547 เป็นต้นมา